สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.5 นะครับวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรม 1.7 นะครับโซ่อาหารนะครับ ก็ ครูก็ได้ฝากงานกับคุณครูเศรษฐาไปแล้วนะครับ วิดีโอนี้ก็จะพาพวกเราทำกิจกรรมนะครับแบบฝึกในหน้า นี้นะครับในเรื่องนี้ ขอดูหน้าก่อนแป๊บหนึ่งครับ กิจกรรมเรื่องนี้ อยู่หน้า 24 25 นะครับ 24 25 ในหนังสือแบบฝึกหัด เรามาดูนะครับเขาให้เรามาก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มสุนัขมีสุนัขจิ้งจอก หญ้าแล้วก็กระต่ายนะครับคือกลุ่มแรก นะเขาให้เราทำอะไรนะครับเราให้ภาพมาก่อน2ก็มีปลาใหญ่ปลาเล็กนกกระยางแล้วก็พืชน้ำ นะครับ เรามาดูคำสั่ง นะเขาให้พวกเราสังเกตภาพสิ่งมีชีวิตแต่ละภาพในของโซ่อาหาร จากนั้นเรียงลำดับสิ่งมีชีวิตที่มีการกินกันเป็นทอดๆและเขียนเป็นโซ่อาหารให้ถูกต้อง นะครับพูดง่ายๆเราเอาข้างบนเนี้ยนะครับมาเขียนเป็นโซ่อาหารโดยจะแบ่งออกเป็น2โซ่อาหารนั่นเองนะครับ เรามาดูโซ่แรกนะครับ ดูจากภาพเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับต้องเริ่มจากพืชสิ่งแรกที่เรามองเห็นก็คือหญ้า ครับ เริ่มจากหญ้านะครับ กลุ่มแรกนะครับ เริ่มจากหญ้า ต่อมานะครับก็จะเป็น สิ่งที่กิน สัตว์ที่กินหญ้านะครับที่ตาม ของโซ่เราก็คือกระต่าย ครับแล้วก็ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายก็คือ สุนัขจิ้งจอก นะครับ เรามาใส่ เขียนลูกศรด้วยนะครับอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ขออภัยนะครับอันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับอีกกลุ่มหนึ่งให้นักเรียนทำเองนะครับ ต่อมา เรามาดูคำถามข้างล่างก็ถามว่าสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ผลิตมีอะไรบ้าง แน่นอนนะครับก็คือผู้ที่เป็นผู้ผลิตก็คือหญ้า นะครับแล้วก็อันนี้ขอเฉลยแล้วกันก็เป็น ส่วนของพืชน้ำนะครับ หญ้ากับพืชน้ำ หญ้านะครับแล้วก็ พืช นะครับ ส่วนมาข้อที่2สิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้บริโภคมีอะไรบ้างนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับเราก็ขึ้นมาดูนะผู้บริโภคก็มีกระต่ายสุนัขจิ้งจอกนะครับแล้วก็เขียนลงไปส่วนตรงนี้นะครับครูไม่เฉลยนะเราต้องมาทำเองนะครับ แล้วก็โซ่อาหารคืออะไรนะครับโซ่อาหารคือการกินกันเป็นทอดๆนะ เรามาตอบเองนะครับ ต่อมาสรุปผลการทำกิจกรรมสรุปได้ว่าอย่างไรนะครับแล้วก็สรุปว่า ห่วงโซ่อาหารต้องมีผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตขั้นที่หนึ่งผู้ผลิตก็คือ ผู้ผลิตอันดับแรกก็คือพืชนะครับถ้าตามห่วงโซ่แล้วก็คือหญ้านะต้องมีผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งก็คือบริโภคหญ้าต่อมาก็เป็นผู้บริโภคลำดับที่สองก็คือผู้บริโภคลำดับผู้บริโภคสัตว์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกิจกรรมที่ 1.7 นะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ให้นักเรียนทำใส่แบบฝึกหัดไว้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน กิจกรรมหน้านะครับสวัสดีครับ